เอาละครับ ตอนนี้เราอยู่ใน map สยองขวัญกันอีกเช่นเคยนะครับ map นี้ชื่อว่า Creepy Little Kitchen นะครับ เราไปดูข้างในกันว่าจะเป็นยังไง ไปเลย มาแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่กับคุณยายแกรนนี่ แล้วก็คุณครูบอดี้นะครับ เหมือนอยู่ในเอ่อบ้านหลังหนึ่ง ซึ่งข้างนอกนี่แบบโล่งมากๆเลยไม่มีอะไรเลยนะครับ ตอนนี้มันจะมีจัมอะไรไหมเนี่ยไปไปตามลูกศรสีแดงเลยทุกคนฟึบ อ๋อดูเหมือนว่าจะเป็นแมพ obby นะวึดว้าวไปแล้ว อุ้ย เข้ามาแล้วนะครับ มีเลเซอร์พวกเรา เดี๋ยวนะ กระโดดอ่าทางนี้ดีกว่า จึงฮึบเฮ้ย รอดรอดรอด เอ้าครูบอดี้ไม่รอดไม่รอดกันหมดนะครับฮึบกระโดดจึง เฮ้ย แต่ว่า map สวยอยู่นะเนี่ย ดูสิ ดู texture อะไรวึบ แล้วก็เลี้ยวขวามาที่ห้องน้ำนะครับ ตรงนี้ส่องกระจกไม่เห็นตัวเองนะครับ เพราะว่าเราเป็นผีดีเอง <laughs> โอ้โอเคไปไปกันต่อนะครับ ไปตามทางเลย เอ๊ะ เดี๋ยวซ้ายขวาทางไหนอะอันนี้ทางตันเหรอ อ๋อ ทางเมื่อกี้ที่เรามาเมื่อกี้ไงปึ๊บ แล้วเราก็ว้าว้าว สะดุ้ง <laughs> โอ้มีจับด้วยพวกเรา เดี๋ยวนะ วิ่ง วิ่งแล้ว วิ่ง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 ไป ไปเร็ว ทางนี้ เฮ้ยเดี๋ยว ปิดประตูแล้วฮะออกไม่ได้แล้วสิอ่าครูบอดี้มาแล้ว โอเคโหเมื่อกี้ตกใจหมดเลย โหเกือบไปแล้วทุกคนมา เราลงมานะช่องนี้ดีกว่า ฟึบวืบมาแล้วข้างล่างอุ้ย เจอหัวกะโหลกด้วยครูบอดีช่วยด้วยคุณยายแกรนนี่รอดไหมเนี่ยคุณยายต้องกดชิปมะโอ้มาแล้วคุณยายแง่ฉันเกือบไม่รอดเนี่ยเจ้าต่อตอปิโดไม่รอเลยโอ้ตกใจมากทุกคนโอ้ปุ๊บกระโดดจึงจึงจึงโอเค แล้วก็เลี้ยวขวาใช่ไหม ใครก็ได้ช่วยทีเราต้องออกจากที่ดีให้ได้อะนะปุ๊บมาเร็วครูบอดี้ ขึ้นมาข้างบนนะครับจะเจออะไรไหม เมื่อกี้ตกใจมากเฮ้ยได้ยินเสียงแวบๆเฮ้ยได้ยินเสียงมาครูบอดี้ ท่าทางจะอยู่ข้างล่างนะ แหวะอยู่ด้วย ไปแล้ววิ่งวิ่งแหวะอยู่ เฮ้ยกระโดดไปข้างหน้านั้นใครอ่ะ เดี๋ยวนะ ข้ามเลเซอร์เหรอฮึบเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อันนี้ไม่ข้ามได้ปะเฮ้ยไม่ข้ามไม่ข้ามโอเค รอดอยู่ ฟึบอันนี้ข้างบนไปทางนี้จึงโอเคแล้วก็กระโดดตรงนี้ เออเราต้องค่อยๆกระโดดตรงนี้ห้ามกระโดดโอเคว้าว โอเคมาเวิบ โอ้ต้องกระโดดข้ามเลเซอร์นะทุกคนจึงจึงเรียบร้อยโอเครอดได้ทุกคนดูเลเซอร์ดีๆนะบางอันมันกระโดดได้เลยปึ๊บนั่นแหละคุณยายเยี่ยมยอดคุณยายเยี่ยม อันนี้เอ้าคุณยายโดนไปแล้วนะครับงั้นเราไปก่อนแล้วตอนนี้มีจำไหมเนี่ยอย่ามีจำเลยโอ้ข้างล่างเป็นหนามพวกเราคุณครูบอดี้ข้างล่างมันมีหนามนะเนี่ยตรงนี้ระวังนะ เดี๋ยวนะถ้าเรากระโดดลงไปจึงมาแล้วนะครับมีอะไรไหมไม่มี ข้ามมาฝั่งนี้ ไม่ได้ติดเดี๋ยวนะต้องค่อยๆหรอโอ้คุณยาย คุณยายลงมาเจอพอดีเลยเฮ้ยมาทางนี้โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไม่ได้ตรงนี้เหรอ อ๋อ สับหว่างตรงนี้นะครับจึงจึงเรียบร้อยแล้วเราก็ตรงไปเลยลูกศรตามนี้เอ้ยจึ๊บโอเคถึงอยู่บึงมาแล้วจึ๊บกระโดด กระโดด ขึ้นลิฟต์ไป คุณบอดีขึ้นไม่ทันโด อย่าให้เราเจอคนเดียวสิไม่นะครับตอนนี้จะมีอะไรตกลงมาหรือเปล่าเนี่ยมา
You can't hide anymore.
โว้ มีเสียงด้วยพวกเราไปแล้วไปแล้ว แอะ โอ้โห เดี๋ยวนะมาอย่างรวดเร็วมากอ๋อเราต้องกดชิปเราวิ่งไปทางขวาเลยทุกคนเดี๋ยวนะมีคนกำลังขึ้นมาโอ้ไม่มีเพื่อนนี่น่ากลัวมากเลยทุกคนโอเคเดี๋ยวนะมันอยู่ทางซ้ายใช่ไหมงั้นเราต้องรีบไปทางขวาโอเคพร้อมแล้วสามสองหนึ่งไปเลยไปแล้ววืดไปแล้ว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  เอา ไม่มีเหรอเนี่ย เฮ้ยโผล่มาแล้วได้ไงเห็นแล้วเฮ้ย ว้าว เนี่ยมาไม่ได้หรอกจ้าฮ่าฮ่า นี่เหรอเชฟที่น่ากลัวสุดๆไปแต่เมื่อกี้เราก็โดนหลอกมาหลายตาละโอเค ไปกันต่อ โอ้ สะดุ้งสุดๆไปเลยแบบนี้ ฮึบกระโดดจึงกระโดดจึงจึงเรียบร้อยโอ้ โดนได้ไงอ่ะ ไปเราไปกันต่อนะครับตอนนี้ฟึบฟึบฟึบโอ้โอ้โอ้เดี๋ยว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 มันลื่นฮึบเฮ้ยจุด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 โอ้ยโว้โว้มีหลอกด้วยมีหลอกโอเค แล้วก็เข้าท่อตรงนั้น ฟึบฟึบมาเข้าท่อตรงนี้เลย ลงไป ลงมาแล้วนะครับเป็นลาวาฝึงฝึงกระโดดกระโดดจึ๊บจึ๊บแล้วก็ขึ้นบันไดตรงนี้ ฮึบโอเค ระวังโดนลาวานะครับร้อนระอุเลยแล้วก็เข้าท่อตรงนี้นะครับโหนึกว่าแมปว่า เอ้าเราจะผ่านยังไงเนี่ยมาดักไว้ตรงนี้เลยเหรอเง เธอไปก่อนสินั่นน่ะโดนดักไว้อยู่เนี่ยโอ้หรือว่าเราต้องเกิดใหม่ เฮ้ยไปเลย ไปแล้ววิ่ง วิ่ง วิ่ง นั่นไงเอามันมาไม่ได้นะครับมันติดเนี่ยอ๋อ เธอเราไปก่อนนะเฮ้อสวัสดีไปแล้ว เสียงน่ากลัวมากทุกคนเข้าไปในป่าก่อน ไม่รู้ว่าจะออกจากที่นี่ได้หรือเปล่านะครับ แต่ว่าคุณยายคุณครูอยู่ข้างใน จะรอดไหมเนี่ย ฮึบฮึบ อุ้ยขึ้นไม่ได้โอเคขึ้นมาแล้ว โอ้ตอนนี้แมปแบบไปทางขวามีอะไรมะขอดูซิรอบๆไม่มีอะไรแล้วนะครับน่าจะจบแล้วข้างหน้าฮึบมาแล้วว้าวจบจริงๆด้วยพวกเราโอ้ในที่สุดก็ชนะนะครับโอเคมีไฟฉายก็ไม่บอกเอาคุณยายมันคุณยาย <laughs> คุณยายมา <laughs> คุณยายเราไม่ได้ใช้ไฟฉายตั้งนานแล้วเนี่ยโอ้มีไฟฉายกันหมดเลยนี่บินได้แล้วมั้ง อ้าวทำไมบินไม่ได้อ๋อต้องกดนี่จึ๊บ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 อ่าสำรวจแมปซิไปหาเจ้าตัวนั้นดูปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บกลับไปหาเจ้าตัวนั้นนะครับส่องไฟฉายดูซิว่ามันยังอยู่ไหมโอ้นี่ต้นไม้ไม่เหมือนเพื่อนเลยอ๋อแสงสะท้อนนะครับพระจันทร์เต็มดวงเลยดูซิว่ามี Easter egg แถวนี้ไหมตรงนี้ไม่มีนี่มันมีกล่องดำๆอะไรก็ไม่รู้อยู่ตรงเนี้ยคุณยาย คุณยายอย่าไปเล่นกับมันสิดู โอ้ โอ้ คุณยายบอก ฉันกระโดดได้เป็นไงล่ะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลองแกล้งมันสิจึง เป็นไง จึงจึงสบาย หลบได้ปึ๊บอ่าดูมันข้ามมาไม่ได้นะครับดูแม้แต่คุณยายยังเหยียบหัวมันได้เลย <laughs> เฮ้ยหรือว่าโดนไม่เป็นอะไรไหนลองโดนสิ โอ้เลือดลดเลือดลดอ๋อเลือดลดนะครับ ปกติจะโดนทีเดียวแล้วก็ตาย ดู เนี่ย เห็นไหมวิ่งรอบๆได้ชึบวิ่งรอบๆคุณยายจะไปเหยียบอะไร <laughs> โอ้ โอเคทุกคนก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ไม่รู้ว่าคุณยายมาหลอกผีหรือว่าผีมาหลอกคุณยายกันแน่นะครับว้าวพวกเราไม่ โอเคลาไปก่อนแล้ว